และวันนี้ผมจะมาสอนคุณเปลี่ยนชื่อผู้ใช้เบอร์โทรศัพท์ และก็อีเมลในบัญชี Twitter ของคุณนะครับ ซึ่งเราจะเปลี่ยนกันในแอปพลิเคชันเลยง่ายมากๆ วันนี้ถ้าคุณทำตามเนี่ยคุณจะสามารถเปลี่ยน เบอร์โทรศัพท์ของคุณ เปลี่ยนชื่อผู้ใช้ของคุณ และก็เปลี่ยนอีเมลของคุณในบัญชี Twitter คุณได้อย่างแน่นอน ถ้าเกิดคุณอยากจะสมัคร Twitter นะผมก็มีสอนไว้หลายอย่างนะครับ มีตั้งแต่สมัครใช้ Twitter แบบสมัครทางเว็บไซต์ แล้วก็สมัครทางแอปพลิเคชันนะครับคุณสามารถไปติดตามดูคลิปได้ดูตัว i ด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ โอเค วันนี้เราพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย เปิดแอป Twitter เข้ามาครับ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ชื่อผู้ใช้กันก่อนนะครับ จริงๆมันอยู่หน้าเดียวกันเลยชื่อผู้ใช้เบอร์โทรศัพท์ และก็อีเมลนะครับพอเข้ามาสู่หน้านี้เนี่ยให้คุณดูตรงนี้กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้บางคนก็จะเป็น3ขีดนะครับเป็นเบอร์เกอร์กดเข้าไป บางคนนะครับอย่าลืมนะครับ บางคนตรงนี้จะเป็น3ขีดเหมือนเบอร์เกอร์ครับ กดตรงนี้ไปนะครับ พอกดตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยให้คุณสังเกตตรงนี้ครับ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ให้คุณกดตรงนี้ กดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นมากมายเลยนะครับ ถ้าคุณเลื่อนดูก็จะมีมากมาย คุณไม่ต้องดูอะไรมาก คุณดูตรงนี้ครับคำว่าบัญชี บัญชีนะครับ และกดคำว่าบัญชีเข้าไป คำว่าบัญชีเห็นไหมครับ คุณเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณจะเจอละชื่อผู้ใช้ โทรศัพท์และก็อีเมล เราจะใช้เปลี่ยน ง่ายๆเลยครับ3สิ่งนี้ก็เปลี่ยนชื่อผู้ใช้ก็เปลี่ยนตรงนี้เบอร์โทรศัพท์ก็เปลี่ยนตรงนี้อีเมลก็เปลี่ยนตรงนี้ครับแต่จะเปลี่ยนอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกัน เริ่มต้นเลยครับเราจะเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ซึ่งง่ายมากๆ เปลี่ยนชื่อผู้ใช้ก่อนเลย อันดับแรกกดเข้าไปตรงนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อผู้ใช้กดเข้าไป ตรงนี้คุณสามารถเปลี่ยนได้เลยผมใช้เนี่ย J Very Superman สมมุติผมเปลี่ยนชื่อผู้ใช้เป็น J Very Super อันนี้คือถ้าใช้ได้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าใช้ไม่ได้ก็จะเป็นขึ้นอย่างนี้ครับ ถ้าอย่างนี้คือสั้นเกินไป เห็นไหมครับ ถ้าอย่างนี้คือสั้นเกินไป ถ้าอย่างนี้คือมีคนใช้ไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้ ต้องเอาชื่อที่ไม่มีคนใช้นะครับ เนี่ยกรณีนี้ถ้าเป็นเขียวนี้คือใช้ได้ยังไม่มีใครใช้ J Very Super ผมใช้ชื่อนี้ครับ นี่ใกล้เสร็จแล้วนะครับเนี่ยกดเสร็จสิ้นปึ๊บ ป้าบเห็นไหมครับ เมื่อกี้อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นปุ๊บนี่คุณสังเกตดูตรงนี้ J Very Super เมื่อกี้ J Very Superman เนาะอันนี้ J Very Super เห็นไหมครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้คุณก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้อีกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกดเข้าบัญชี จะเปลี่ยนอีกก็ได้ครับ จะเปลี่ยนอีกก็ได้ จะเปลี่ยนอีก เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ จะเป็นซูเปอร์ นะครับ จะเปลี่ยนอีกทีก็ได้ Super J Very ก็ได้นะครับ เนี่ย Super J Very อย่างเงี้ยก็เปลี่ยนได้ หรือจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยคุณเอาเปลี่ยนอีกรอบนึงก็ได้นะครับเนี่ยเปลี่ยนกี่ทีก็เปลี่ยนได้นะครับ หรือใส่ S ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ Super JSS นะครับก็กดเสร็จสิ้น คุณสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเนี่ยผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนชื่อผู้ใช้นั่นเองครับเห็นไหมครับเปลี่ยน Super JSS แล้วเห็นความต่างไหมครับก็กดข้อมูลส่วนตัวไม่ใช่ข้อมูลส่วนตัวนะอันนี้คือเป็นหน้าหลักของเราเนี่ยคุณสามารถดูได้นี่คือหน้าหลักหน้าที่เป็นโปรไฟล์ของเรานะครับแต่ทีนี้เนี่ยในกรณีนี้ผมจะพาคุณไปเปลี่ยนต่อไปนะครับการตั้งค่าและข้อความเป็นส่วนตัว ก็คือเข้าต่อมาเข้าบัญชีตรงนี้นะครับแล้วเราจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับให้คุณกดเข้าตรงนี้กดเบอร์โทรศัพท์ กดตรงนี้เบอร์โทรศัพท์ มันก็จะมี3อย่างอัปเดตหมายเลขโทรศัพท์ลบหมายเลขโทรศัพท์ยกเลิกยกเลิกนี่ก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอันกรณีเนี่ยผมจะอัปเดตหมายเลขโทรศัพท์ถ้าลบหมายเลขโทรศัพท์ก็ลบไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ลบเบอร์นี้ออกไปแต่เราจะเปลี่ยนเบอร์นะครับก็คือกดอัปเดตหมายเลขโทรศัพท์กดตรงนี้นะครับ ซึ่งกระบวนการเหมือนกันครับอย่างลบหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยก็กดไปปุ๊บเขาก็จะหมายเลขโทรศัพท์นี้ถูกลบออกจากบัญชีนี้คุณจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนทาง SMS คุณจะกดอันนี้ก็สามารถกดลบได้เลยนะครับกดลบไปมันก็จะไปเหมือนกันหายไปเหมือนกันแล้วคุณก็เพิ่มเบอร์ใหม่ก็ได้แต่ในที่นี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนเลยนะ ผมจะเปลี่ยนเลยแล้วกันง่ายดีซึ่งอัปเดตหมายเลขโทรศัพท์กดตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาจะให้กรอกรหัสผ่านคุณกรอกรหัสผ่านไปครับ พอกรอกเสร็จครับคุณก็กดถัดไป ตรงนี้เขาจะให้ใส่เบอร์ อันนี้เขาจะบอกหมายเลขปัจจุบันคืออะไรต้องการอัปเดตเป็นเลขเบอร์อะไรคุณก็ต้องใส่เบอร์ใหม่ของคุณลงไปนะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้ผู้ที่มีหมายเลขโทรศัพท์ค้นหาของคุณก็คือคนสามารถค้นหาเบอร์โทรศัพท์ของคุณได้อันนี้ผมไม่นะครับถ้าคุณจะเอาให้คนค้นหาเบอร์คุณใน Twitter แล้วเจอ ID รหัสของคุณก็ได้ครับ หน้าโปรไฟล์ของคุณโอเคกดถัดไป เขาก็จะบอกว่าส่งหลักฐานมาให้นะครับ ก็กดตกลง ทีนี้รอ SMS มาถึงนะครับ SMS มาถึงแล้วนะครับก็กดยืนยัน เห็นไหมครับเรียบร้อยครับตอนนี้ผมเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วผมไม่ใช้เบอร์เดิมแล้วนะครับเป็นเบอร์โทรศัพท์อีกเบอร์นึงแล้วนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนี่ครับเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ง่ายนิดเดียว โอเคนะครับต่อไปครับจะเปลี่ยนอีเมลเปลี่ยนอีเมลครับกดอย่างนี้ครับเข้าอีเมลตรงนี้กดไป พอกดกระปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะมีรหัสผ่านนะครับให้คุณใส่รหัสผ่านลงไปครับ เหมือนเดิมเลยคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เลย พอใส่เสร็จแล้วครับก็กดถัดไป พอถึงหน้าตรงนี้ครับก็คือเปลี่ยนอีเมลครับเขาจะถามว่านี่เขาจะบอกว่าอีเมลปัจจุบันของคุณคือ คุณต้องการอัปเดตหรือไม่อีเมลของคุณจะไม่ปรากฏใช้บนส่วนตัวสาธารณะนะครับ ก็อันนี้ผมจะอัปเดตอยู่แล้วก็คือจะเปลี่ยนอีเมลใส่อีเมลที่ผมต้องการจะเปลี่ยนลงไปครับ ใส่ไปปุ๊บ ก็เหมือนกันครับก็จะให้ผู้ที่มีอีเมลของคุณค้นหาเขาสามารถให้คนค้นหาโปรไฟล์ของคุณผ่านอีเมลไหมถ้าเกิดเขาเอาอีเมลของคุณไปค้นหาในช่อง Twitter จะเจอโปรไฟล์ Twitter ของคุณจะต้องการไหมถ้าต้องการก็กดติ๊กตรงนี้ไปนะครับเนี่ยติ๊กตรงนี้ไปผมไม่ต้องการนะครับก็กดถัดไป ตรงนี้ก็จะมีรหัส ที่ส่งไปให้ทางอีเมลครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดอีเมลแล้วเอารหัสนี้มา นี่ครับผมรหัสอีเมลมาแล้วครับนี่ครับที่เขาส่งมาที่อีเมลมีรหัส6ตัวนะครับก็กดเข้าไปตรงนี้ครับ พอกดเข้าไปเสร็จครับเขาก็จะยืนยันที่อยู่อีเมลของคุณมี1ขั้นตอนสั้นๆทำให้คุณเสร็จเรียบร้อยเพื่อยืนยันอีเมลของคุณโปรดป้อนรหัสตัวนี้ ไปนะครับเราก็ Copy ไปเลย Copy รหัสตัวนี้นะครับ พอ Copy เสร็จนะครับคุณก็ไปที่หน้าจอ นะครับไปที่แอป Twitter ครับคุณก็เปิดแอป Twitter ของคุณนะครับก็ที่รหัสยืนยันเมื่อกี้แล้วครับคุณก็ Copy วางไปเลยใส่วางหรือคุณจดเอาไว้ที่ไหนก็กรอกลงไปนะครับพอกรอกเสร็จก็กดยืนยัน นี่ครับ เดี๋ยว โอเคเรียบร้อยครับเห็นไหมครับ เราเปลี่ยนอีเมลเรียบร้อยตอนนี้เป็นอีเมลอีกอีเมลหนึ่งแล้วเมื่อกี้เป็นอีกอีเมลหนึ่งนะครับขึ้นต้นด้วยตัว S ใช่ไหมครับผมอันนี้เป็นขึ้นต้นด้วยตัว A แล้วคนละแบบแล้วเห็นไหมครับมันเป็นคนละแนวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ครับ ผมสามารถเปลี่ยนชื่อผู้ใช้เบอร์โทรศัพท์และก็อีเมลเรียบร้อยแล้วครับ ในบัญชี Twitter ของเรานะครับโอเค ถ้าเกิดคุณดูตรงไหนแล้วไม่เข้าใจนะครับงงขั้นตอนไหนนะครับ ได้โปรดนะครับแอดไลน์ผมใต้คลิปนี้แล้วส่งภาพปัญหาของคุณมาให้ผมดูได้นะครับแล้วถ้าเกิดคุณงงตรงไหนแล้วไม่เข้าใจ อะไรอยากจะให้ผมสอนอะไรเพิ่มเติมนะครับคุณก็แอดไลน์ผมใต้คลิปนี้แล้วบอกผมได้นะว่าต้องการให้ผมสอนอะไรหรือจะพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันครับ สำหรับวันนี้ผมสอนง่ายๆเท่านี้ครับให้คุณเอาไปใช้กันด้วยนะครับผม แล้วถ้าเกิดคุณมีเพื่อนที่งงๆเรื่องนี้อยู่อย่าลืมแชร์ส่งไปให้เพื่อนคนนั้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ วันนี้ผมไปแล้วครับ
ถ้าเกิดคุณชอบความรู้การสร้างกิจการ ONLINE แบบนี้ที่ผมสอน สามารถกดติดตามทาง YouTube กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง ให้ผมได้นะครับ ถ้าเกิดคุณดูทาง Facebook ก็กด ไลค์กดติดตามแล้วกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับ และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมเจทรงชัยจิระชูพันธ์ สวัสดีครับ